สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมาพูดคุยครับอัปเดตกันสักนิดนึงครับว่าการ try out ที่เกาหลีใต้เนี่ยมีชาติอะไรที่ได้บ้างนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่านักกีฬาไทยของเราเนี่ยไม่ได้มีการได้ draft เพิ่มเติมเข้าไปนะครับแต่ว่าน้องสองของเราได้รับการต่อสัญญานั่นหมายความว่าในฤดูกาลหน้าครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยครับก็จะมีน้องสองไปเล่นในโคโววีลีกเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับแล้วเราจะมาวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยเพราะอะไรครับเกาหลีใต้ถึงเลือกนักกีฬาจีนเยอะขนาดนี้ครับเลือกไปถึง3คนนะครับวันนี้เราลองวิเคราะห์และเรามาพูดคุยกันครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับก็เพิ่งจบไปสดร้อนๆเลยนะครับสำหรับการ try out นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นทางฝั่งของนักกีฬาจีนครับได้รับการ try out ไปถึง3คนเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแหมถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเขามีคุณภาพนะครับฝั่งเกาหลีเนี่ยเขามองว่าจีนมีคุณภาพนะเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันสักนิดนึงครับว่านักกีฬาที่ได้ draft เข้าไปเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับคนแรกครับเป็นยูซางนะครับเป็น middle block ของจีนนะครับ AI Paper ครับคนที่2ครับเป็นสินธงครับมือเซตจากจีนเช่นเดียวกันนะครับไปที่ IBK นะคนที่3ครับเป็นบราติสตานะครับคนนี้เป็นคิวบานะครับโอนมาคาซักก็เป็นตำแหน่งหัวเสาบีหลังเล่นได้ทั้ง2อย่างนะครับไปที่ไฮพาร์ทแล้วก็หลูเล่ยครับเป็น MB จากจีนครับไป Pink Spider นะครับแล้วก็ทางด้านของสเตฟานีจากออสเตรเลียไปที่ GS Caltex นะครับส่วนวิภวีสีทองต่อสัญญากับทางฮุนไดและเมกาวาตีต่อสัญญากับทางเลสปาร์กนะครับเพื่อนๆอ่ะทีนี้เรามาวิเคราะห์กันสักนิดนึงครับว่าทำไมเนี่ยนักกีฬาไทยไม่ติดเลยนะครับอันนี้จริงๆโอ๊กว่าไม่ได้ความผิดของนักกีฬาไทยนะแต่โอ๊กมองว่า shape วิธีการเล่นของโคโววีลีกเนี่ยสูงไว้ก่อนเพื่อนๆเราจะเห็นได้ว่านะครับนักกีฬาที่ draft ไปในงวดนี้นะครับสูงทุกคนครับ อยู่ซางเนี่ยสูงมากๆหลูเล่ยก็สูงมากๆสินธงเป็นมือเซตสูง178เซนติเมตรซึ่งในระดับมือเซตเนี่ยถือว่าเป็นคนที่รูปร่างดีใช้ได้เลย บาติสต้าครับก็สูงสเตฟานี่ก็สูงครับพวกเขามองที่ความสูงไว้ก่อนนะซึ่งถ้าเราดูโคโววีลีกกันมาเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าโคโววีลีกเนี่ยพวกเขาเน้นที่บอลโครงสร้างเพื่อนๆเน้นที่บอลโครงสร้างแบบหนักๆเลยครับจัดหนักจัดเต็มพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นครับเขาจึงเลือกนักกีฬาที่มีความสูงเข้าไปช่วยเล่นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น shape ที่ปีนี้เขามองเรื่องความสูงเป็นหลักเลยนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าพวกเขาก็มาใน shape เดียวกันนะในเรื่องความสูงบอลโครงสร้างอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันครับว่าจะเปี้ยงป้างจะสนุกแค่ไหนนะครับสำหรับโคโววีลีกในปีหน้านะครับส่วนในเรื่องของนักกีฬาไทยครับบอกว่าไม่ผิดเลยเพื่อนๆเพียงแต่ว่าในเมื่อสเปคของทีมในโคโววีลีกเขาเลือกมาประมาณนี้คือเขาเน้นความสูงเป็นหลักเอาตรงๆว่าเราก็เสียเปรียบแม้กระทั่งเวียดนามเองก็ไม่ได้รับการ draft นะครับนั่นหมายความว่าคือไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งนะแต่ว่าที่ตรงเนี้ยมันอาจจะไม่เหมาะกับเราไงคือเราไปเล่นที่อื่นเราอาจจะเปี้ยงป้างก็ได้แต่ว่าที่ตรงเนี้ยคือเขาเน้นความสูงเป็นหลักเน้นบอลโครงสร้างเป็นหลักนะครับแต่สิ่งที่แอดแอบเสียดายก็แอบเสียดายอยู่นะเพราะรู้สึกว่าคือไม่ว่าจะเป็น MB อ่ะไม่ว่าจะเป็นอยู่ซางหรือหลูเลื่อยโอ้ว่า MB เราก็สู้ได้น้องเดียจรัสพรแก้วกัลยานะครับหลายๆคนเนี่ยโอ้ว่าเราก็สู้ได้อย่างมือเซตชาวจีนเนี่ยสินธงเนี่ยโอ๊กว่านุกนิกก็สู้ได้อ่ะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับกันว่าด้วยนะครับความที่เป็นนักกีฬาจีนอ่ะ จีนเขาก็ค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่า มีเรื่องคุณภาพเนี่ยมีมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาก็ระดับโลกเนาะจีนนะครับแล้วก็เรื่องของความสูงอ่ะเป็นสิ่งที่โอ๊กมองว่าเขามองในจุดแรกเลยนะครับเขามองในจุดแรกเลยนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับกันว่าจีนมาแรงจริงเพื่อนๆ3โควต้าครับ3โควต้านะครับ3ทีมที่มีจีนแล้วก็ทางฝั่งของ ทีมอื่นๆที่ไม่ได้เลือกจากจีนเนี่ยก็เลือกตัวที่สูงทั้งนั้นครับอย่างบาติสต้านะครับที่คาซัคคิวบาเนี่ยโอ้โหก็มีความสูงใช้ได้สเตฟานี่ก็สูงเลยแหละครับฝรั่งเอาง่ายๆเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรครับเพราะว่าเชฟเขามาในเรื่องของความสูงอ่ะเราก็ต้องยอมรับณจุดนี้ครับแต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อนๆเราให้กำลังใจนักกีฬาที่ไปไทยเอาเราไม่ได้เนาะ นะครับอย่างหลายๆคนนุกนิกน้องเดียจรัสพรทิชากรนะครับชิตพรนะน้องยุ้ยหลายๆคนเนี่ย โหเราก็ต้องให้กำลังใจกันเนาะอย่างน้องแบมจิดาภาอย่างเงี้ยถ้าเทียบตำแหน่งลิเบโร่อ่ะโอ้ว่าแบมก็ยืนหนึ่งได้นะครับที่ไปคัดเลือกกันน่ะเพียงแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่า ทั้ง5ทีมที่ได้รับการ draft เข้าไปรวมถึงทีมที่ต่อสัญญาด้วยเนี่ยจะต่อสัญญาน้องสองต่อสัญญาเมกาวตีเนี่ยพวกเขาไม่เขาเรียกว่าเขาไม่ได้เอาอยากได้โควต้าเอเชียไปในตำแหน่งลิเบโร่อ่ะคือเขาอยากเอาตัวเกาหลีเล่นมากกว่าอะไรแบบนี้ซึ่งตรงนี้ก็แอบน่าเสียดายสำหรับน้องแบมจิดาภาเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าแบมเล่นได้ ลีกเกาหลีแบมเล่นได้แต่ว่าด้วยโควต้าเอเชียเนี่ยมันมีโควต้าเดียวไงส่วนใหญ่เขาก็เลยเอาไปใส่ในแนวรุกกันซะมากกว่านะครับส่วนการเล่นลิเบโร่เนี่ยเขาก็ให้บรรดา นักกีฬาในประเทศเล่นอะไรแบบนี้ก็แอบเสียดายทางด้านของน้องแบมจิดาภาเช่นเดียวกันนะเพื่อนๆนะก็แอบเสียดายนะตรงนี้นะครับก็ทำไงได้ครับเขาไม่คือถ้าเขาเลือกตำแหน่งลิเบโร่อ่ะโอ๊กว่ายังไงน้องแบมเนี่ยได้แน่ๆนะครับแต่เพียงแต่ว่าโควต้าของพวกเขาเนี่ยเขาก็เอาไปยัดใน MB ยัดในมือเซตยัดในหัวเสาบีหลังอะไรประมาณนี้ ก็เลยทำให้น้องแบมจิดาภาเนี่ยพลาดโอกาสไปนะครับเพราะฉะนั้นครับในเรื่องของการเชียร์ลีกเกาหลีนะเราก็จะเชียร์ทีมเดียวเพื่อนๆในปีหน้านะในฤดูกาลหน้าใช้คำว่าในฤดูกาลหน้าแล้วก็จะมีทีมเชียร์ทีมเดียวนะครับนั่นก็คือฮุนไดของน้องสองซึ่งสบายใจเราแหละเพื่อนๆ สบายใจแล้วล่ะครับคือปีฤดูกาลก่อนเดี๋ยวโคตรลำบากใจนะบางทีน้องสองเจอกับกัปตันผู้แล้วทั้งสองทีมเนี่ยต้องการชัยชนะทั้งคู่มันกัปตันผู้เจอกับโมเมต้องการชัยชนะทั้งคู่เราก็ไม่รู้จะเชียร์ใครแต่ว่าฤดูกาลหน้าสบายๆเพื่อนๆเราเชียร์ น้อง2ทีมเดียวนะครับส่วนลีกญี่ปุ่นเนี่ยอันนั้นก็แอบปวดหัวเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีโอกาสเจอกันเองสูงนะครับแล้วก็ลีกอเมริกา ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดกับตันผู้ไปเล่นเนี่ยเราก็เชียร์กันได้นะครับก็มีหลากหลายลีกให้เราเชียร์ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคกันอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ถามว่าแอดเสียดายไหมอยากให้ได้ draft กันหลายคนไหมแอดอยากเพื่อนๆพูดกันตรงๆว่าต่อให้ลีกเกาหลีเนี่ยจะฮาลือโหดขนาดไหนต่อให้ลีกเกาหลีจะเขาเรียกว่าแข่งกันยาวนานขนาดไหนเนี่ยแอดก็อยากให้นักกีฬาไทยได้ไปเพราะว่ามันได้เงินเพื่อนๆ <laughs> พูดตรงๆคือไปกลับมาเนี่ยมีเงินเก็บเป็นล้านแน่นอน แอดก็อยากให้ได้ไปกันเยอะๆเลยครับนะครับไปโกยเงินโกยทองกลับมาแล้วก็แหมน่าเสียดายนิดนึงนะครับที่นักกีฬาไทยไม่ได้โดน draft แต่เราก็เข้าใจได้ไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งเพื่อนๆแต่ว่าคือเขามองที่ความสูงก่อนนะครับคือถ้าเขามองที่ความสูงก่อนแบบเนี้ยมันก็ลำบากสำหรับนักกีฬาไทยพอสมควรเหมือนกันนะครับไม่เป็นไรเพื่อนๆโอ๊กเชื่อว่านักกีฬาที่ไป draft วันนี้ไม่ได้หลายๆคนเนี่ยโอ๊กว่าโอกาสในครั้งหน้ายังมีนะครับลีกอื่นๆยังเปิดกว้างครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรืออะไรแบบนี้ในมุมมองของโอ๊กนะเพราะว่าคนที่ไปอ่ะโอ๊กเชื่อว่าเล่นได้ ไม่ว่าจะเป็นลีกญี่ปุ่นเลยลีกอื่นๆต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งกลับมาเล่นลีกไทยก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆนะครับมีโอกาสก็ไป draft กันใหม่เป็นกำลังใจให้เสมอครับแต่ถามว่าเสียดายไหมเสียดายอยากให้ไปแล้วก็ได้เงินโกยเงินโกยทองกลับบ้านเราจริงๆนะครับแต่พอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรให้กำลังใจกันต่อไปนะครับเพื่อนๆเนาะก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรามาพูดคุยกันก็แล้วกันเนาะในเรื่องนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งสามารถกดไลค์กด Subscribe กระดิ่งให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ